สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว All Star ที่น่ารักและก็น่าเอ็นดูทุกท่านนะครับ <laughs> น่าดูป่ะ วันนี้มาพบกับพับกบแอนนี่ปะทะกับ ซิก เยเกยเดี๋ยวแต่ซิกมันอยู่ไหนวะเนี่ย ผมเจอแต่เลมแล้วก็แหลม เฮ้ย อันนี้มันแรมไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่แรมข้างขึ้นนะ อันนี้มันแรมหัวชมพูเอ๊ะแล้วมันจะแรม แรมข้างไข่ไม่ใช่ ก่อนอื่นนั้นเราก็เข้ามาในด่านตั้งแต่เขาจริงจังกับการคอสเพย์มากไป จนเขาไม่เอาซิกมาวางไว้บนไหล่ เฮ้ย ผมก็เลยทำการที่จะปั๊มตู้เงินก่อน แล้วผมไปเลือกระดับยากทำไมวะ ผมไม่รู้ว่าผมไปคลิกระดับยากทำไม แต่เขาก็คลิกระดับปกติให้ผม แต่ไหนชินเกินบางทีอะ ตอนนี้ ผมก็ต้องรอเวลาที่จะ ดูซิกเยเกอร์ทำการพิภพคำลน ผมทำการเรียก ไททันออกมา หรือเปล่า สักพัก
Five minutes later.
และแล้วเวลาก็ตัดไป แล้วก็มีอะไรของแปลกที่ลอยอยู่กลางอากาศและตกลงมาสู่พื้น ดังแปะ นี่คือพิภพคำรามด้วย damage หนึ่งพันแปดร้อย หน่วย ดีกันตีแปดและ ระยะห้าสิบสี่ ในการเป็นไททันของซิกที่ควบคุมได้นั้น ต้องมาจากกระดูกไททันของซิกเท่านั้นจากกระดูกสันหลังเสร็จใช่ป่าวะ นี่เป็นอินมาก อินมากไป ผมก็เลยไม่ต้องมาทำวิดีโอแบบเนี้ย โอ้ my god ในการเรียกเรือมันออกมาแล้วก็คำราม ทำให้ไททันตกมาแปะ แล้วก็แตก หลายตัว เออเดี๋ยวนี้ไม่คุ้มแน่นอน เพราะว่าไททันตายหลายตัวเลยนะครับคือแบบ แตกนะครับผมแตกแน่นอน และนี่ก็คือ damage หนึ่งพันแปดเหมือนกัน นะครับมีการตีแปดเหมือนกันเลย และ ระยะห่างกันนิดหน่อย ผมก็เลยทำการที่จะวางหลายตัวละครแบบเนี้ย เพราะว่าตัวเดียวไม่ได้เอาไปอยู่มากไอ้นี่เป็นไก่เกินไปหรือเปล่า ให้ตายเถอะ ตัดแม่ง แย่แล้ว ผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่งแต่ Robux ของผมนั้นไม่พอ เฮ้ย เติมอย่างนี้มันก็แพงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อย่างนี้มันต้องสักหมัดแล้ว มาถึงความยุติธรรมเบ้าหน้าจอไปเออซื้อคือยังแพงไปอีกใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อน เรายังมี ร้านแนะนำ DogBux Shop ร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม รวดเร็วทันใจ พร้อมบริการต่างๆ อีกมากมาย อาทิเช่น บริการเติม Robux ไอ ดี Pass บริการ วี ไอ พี Server rate หก บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง อาร์ วี Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และ บริการ rate สิบ เออใกล้จะหมดแล้วนะ rate สิบอะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать свистеть.
และนี่ก็คือไททันที่มาจาก พิภพคำรามของซิก เออใช่ป่าวะในการเรียกมาจากหน้าฐานนะนะแล้วก็เดินมาทางฝั่งของแอนนี่ใช่ เขาเดินมาจากฝั่งของแอนนี่เพราะว่า ไททันตัวนี้ควบคุมไม่ได้เออมันคำรามมาแล้วมันก็ออกมาสองฝั่งนะครับเพราะว่าควบคุมไม่ได้นั่นเอง และแล้วเขาต้องเดินไปเรื่อยๆแล้วก็เอื่อยๆเออดูกล้ามมันก็ ใจเกเรเหมือนกันนะเนี่ยทุยเดี๋ยวนะเขาก็เดินไปเรื่อยๆแบบนี้ แล้วก็ไปตุยเอาไอ้ดาบหน้านะ อันนี้มันดาบสองดาบไม่เป็นดาบหน้า เพื่อนไททันหลายตัวนั้น เดินเข้าไปในฐานทัพของศัตรู แล้วก็ เข้าไปกัดหำจนศัตรูตายเรียงตัวกัดหำเลยเหรอทางฝั่งนี้ก็เดินเข้ามาเรื่อยๆและเอื่อยๆในการปาขี้ดินเข้าเบ้าหน้าศัตรูอย่างโหดร้าย แล้วก็กระแต่แต่แต่ดับโปแปะ เออ ใช่ละมั้ง ปิ้วแปะโปะ โปะแปะเออด้วย damage สองหมื่นสี่พัน ห้าสิบหน่วยมีการตีแปดและระยะหนึ่งร้อย สี่จุดห้านี่จะปีสี่จุดห้าทำมาขามเผาอะไรวะเนี่ย <laughs> มีเศษด้วยให้ตายเถอะตอนนี้ผมกำลังมองหน้าซิก อย่างน่าดูเพราะว่าจมูกพี่แกแมบมากเลย <laughs> จมูกหายไปไหนแล้วเนี่ย และผมก็ต้องทำใจที่ พี่แก เออปาหินไปเรื่อยๆพี่แกเอาหินมาจากตรงไหนวะ ล่างดินเหรอ ในการควักหินขึ้นมา จากใต้ดิน แต่ก็ปาเข้าสู่เบ้าหน้าศัตรู อย่างโหดร้าย <laughs> แบบดังปอแปะแหละ ในการขี้ดินที่กระเด็นเข้าเบ้าหน้าจอของผม และผมก็ต้องร้องขอชีวิต อาจารย์แปะ บอกเขาได้ว่า เละ และก็เละตุ้มเป๊ะตุ้มเป๊ะกันเลยทีเดียว โอ้ my god แต่ผมก็รอมาฝั่งนี้ ทางฝั่งของแอนนี่ที่น่าสงสาร เพราะว่าเป็นตัวละครที่ เป็นเหลี่ยมอยู่ตัวเดียวด้วยนะเรื่อง สาม ดี มาแล้ว ทำไมนะแอนนี่ทำไมเธอถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ damage ที่แสนรุนแรง และหลายคนต้องอ้าปากค้างเพราะพี่แกแรงมากเลยนะแรงกว่าซิกแหละกู damage สองหมื่นห้าพันสามร้อย เออไอตัวนี้ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ยเวลาฟัน มาช่วยกันเหรอ โอ้เอ็นดูจะจัดคิดว่าพี่จะแพ้ซิกได้อย่างง่ายดายขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยน้องดูถูกแอนดี้เกินไปแล้วแต่อาจจะดูถูก ถูกแล้ว <laughs> ด้วย damage สองหมื่นห้าพันสามร้อยระยะสี่สิบเก้าโคตรสั้นแล้วก็วิกันตีแปดที่แสนจะเท่ากัน โดยกลายเป็นไททันหญิง ทุบพื้นเข้าไปดังแบะในการเป็นเอ่อตัวละครแบบ ไก่ๆแบบ เขาเรียกว่าเป็นไม่ใช่ สาม ดี อ่ะ ผมเลือกเป็นแอนดี้เนี่ยผมก็ร้องขอชีวิตเหมือนกันนะดิ ไม่นะ กลายเป็นไททัน หญิงที่แบบ ไม่เท่เลยอะ ทำไมทำตัวละครแอนนี่มาห่วยขนาดนี้ ผมไม่รู้ว่าแกทำตัวละครแอนนี่มาห่วยขนาดนี้ได้ยังไง แต่ว่าหลายคนอาจจะเชียร์กันแล้วนะว่า พี่มันต้องเป็นแอนนี่แน่เลยอะ damage มันช่าง รุนแรงอะรุนแรงกว่าซิก จัดๆเลยอะพี่ ผมก็เลยทำการที่จะกันหลังไว้เยอะๆ เพราะวิธีการโจมตีพี่แกนั้น มันช้าเกินไป ทำให้ผมนั้นต้องแบบเออ กันหลังเยอะๆเลย ไม่งั้นบ้านแตกแน่ แล้วก็แน่นอน ว่าบ้านต้องแตก เป็นผุยผงแน่นอน และจังหวะนี้แหละครับ ทำการที่จะทุบเบ้าหน้าศัตรูและอวดพื้นอย่างรุนแรง ดังปงปังและปงเปง ไก่ล่างอะจวบแปะ นอนน่ารักเกินไปแล้ว นอนอาจจะน่ารักเกินไป โอ้ my god เดี๋ยวผมจะทำการที่จะ มอง ตัวละครที่กลายร่างอยู่ณขณะนี้ ว่า มันแสนจะธรรมดาธรรมดา คือใส่บะใส่บะอันนั้นแบบโบบะกันเลยทีเดียว ดังแทบแทบปะ และหลายคนก็ต้องอ้าปากค้าง กับทางฝั่งของซิกเยเกอร์ ที่ damage นั้นแสนจะนำไปใกล้ไก่แต่ว่ามันเรียกไททันพิภพคำรามออกมาเว้ยแล้วผมมานั่งส่องหำลิงทำไมวะเนี่ย ด้วยระยะทางที่แบบ ไกลมากเออ
Two hours later.
และแล้วผมก็ตัดเข้ามาในเว็บที่โคตรตึงอีกครั้ง ในตอนที่ผมระเบิดแอร์ได้ตายยกดงแล้ว และผมก็ต้องดีใจ กับทางฝั่งของผมที่จะ แตกพ่าย คนดีใจไหมเนี่ย ไอ้เชี่ย damage แรงรุนแรงกว่าแต่ผมจะแตกพ่ายอย่างนั้นเหรอ และมีตัวละครที่กำลังเป็นกำลังเสริมให้กับผม แต่ถ้าว่านั่นน่ะ ยังไงก็ต้องแพ้ซิกอยู่ดี ทำไมกันน่ะเหรอ เพราะซิกมีพิภพคำรามยังไงล่ะ เมื่อคำรามของเขา ทำให้ศัตรูนั้นตายเป็นเบื่อทั้งสองฝั่ง และที่สำคัญก็คือ นี่ไงมันเรียกมาแล้ว ทำการเรียกไททันหลายตัวละครออกมา อย่างเป็นหมู่คณะ และเขาก็เป็นทางฝั่งของการถ่วงเวลาไว้ สักพักใหญ่เลย โอ้ my god แต่ฝั่งเขาหลุดแบบน้อยมากเลยหลุดไกลไงเขาเลยใช้พิภพคำรามที่ได้เปรียบกว่า แต่ทางฝั่งของผมนั้น หลุดมาเยอะแล้ว และพิภพคำรามของทางฝั่งของผม ก็จะเสียเปรียบกว่ายังเห็นได้ชัดเลย กับการที่จะระเบิดแอร์ตาย อย่างหมู่นี้ดูคณะแน่ ลาก่อน ปักซิกเยเกอร์ เราวัดกันไม่ได้จริงๆ ที่ damage เรา ก็รุนแรงกว่าแท้ๆโอ้บ้านะ ไม่นะ แต่ผมก็ต้องร้องไห้ขอชีวิต บักซิก เออไม่มีพี่ครบลามแล้วเหรอ <laughs> ลาก่อน เออ เออ บอกคำนี้ว่าจุกจะจัด และทางฝั่งของซีเยเกอร์ถึงกับขำ ง่วงกันไม่นอน <laughs> โอ้โหอ่านไปง่วงไปอย่างนั้นเหรอ อะไรกันเนี่ย ซีกมันโหดเกินไปครับ มันโหดเกินไปจริงๆ จี จี ดับเบิลยู พี ให้ตายเถอะ
What? What the fuck?